พี่น้องมาหอดหมองพัก ลงหาดตี 4:30
อยากนอน
เจอที่พักแล้ว เจอที่พักแล้วแบบ
เนี่ย อุ้ย
อิหยัง
เก้าอี้ตัดผมติ
อิหยังล่ะ
<laughs> มันใส่งานจังใดเริ่ม
ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเลย คิดคือกันเอง
โอ้ยขึ้นไปอีหยังขึ้นไปอีหยัง
แต่เธอน่ะตัวเป็นคนเลือก
ฮะ
สู้ เลือกที่พักแต่ละหม่องแม่พี่ มันมีไว้หยังพี่น้องเก้าอี้อันนี้
เป็นอีหยังก็แค่ มองนั่งอันนี้ซื่อแหม
บ่มียาว
อีหยังแหม เป็นอีหยัง
เฮ้ยที่พักแห่งหนึ่งในอุบลราชธานี พักผ่อนก่อนบัดนี้บ่ไหวแล้วอู้ข่อยเมื่อย เก้าอี้ตัดผม คือเด้ หม้องจับมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ